เคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับอิกกี้อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่ามาดูมิ้นห้องแมวปะนั่นเองนะครับ ก็มี เอฟ ซี ช่องผมหลายๆคนนะครับ อยากดูการเดินเกมของอิกกี้นะครับ เพราะว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ย patch นี้ค่อนข้างได้รับความนิยมมาในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าตัวมันเล่นง่ายแถมแรงด้วยนะครับ คุณมิ้นเนี่ยเล่นอิกกี้ไปทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เกม อัตราชนะ ห้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป สามร้อยเก้าสิบแปด เกม อัตราชนะ ห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็มากันใน rank Supreme ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ดาวเลยนะครับ เป็นช่วงท้ายซีซั่นแล้วนะ คลิปนี้ถ้าผมลงไปก็ น่าจะหลัง re-rank นะครับผม แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะ เราแค่มาดูการเดินเกมเฉยๆนะ จะ re-rank หรือว่ายังไม่รีเนี่ยมันก็เหมือนๆกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย skill ของตัวอิกกี้คร่าวๆกันนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการปาลูกบอลเวทนะครับ ปารัวๆนะ แล้วก็ตัวของอิกกี้เนี่ยจะใช้เป็นเอ่อ energy นะครับ จะไม่ใช้ mana นะ ส่วน skill ที่สองเนี่ยเป็นการทำให้อิกกี้เนี่ยวิ่งเร็วขึ้นนะครับ กดไปเนี่ยอิกกี้จะวิ่งเร็วขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็กดอีกครั้งนึงเนี่ยก็จะเป็นการปาสัญลักษณ์ไปติดนะครับ สมมุติว่าปาสัญลักษณ์ไปติดทูเลนเนี่ย ตอนปาลูกบอลไปเนี่ยจะปาได้รัวๆเลยนะครับ ส่วน skill ที่สามนะครับ หรือว่า ulti นั่นแหละ เป็นการปาลูกบอลนะครับ ลูกบอลขนาดใหญ่นะ มันจะปาได้ไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ จะเรียกว่าเปิด map หรือเปล่า มันจะคล้ายๆ skill ของ ดีแลกนะทุกคน ตอนกดไปเนี่ยมันจะเลือกได้นะครับ ปาขว้างมากเลยนะ สามารถเก็บได้สอง stack นั่นเองนะครับ skill เนี้ยส่วนมากเขาก็จะ ใช้กันใน fight ใหญ่นะครับ เพราะว่ามัน วงมันจะขว้างมากเลยนะ หรือว่าจะใช้ปิดสกอร์ก็ได้นะครับผม ตัวของอิกกี้เนี่ยเป็นตัวฮีโร่ต้นเกมนะครับ damage นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ โคตรแรงนะทุกคน ฮีโร่ต้นเกมเนี่ย ก็ ส่วนเรื่อง rune item พลังแฝงนะครับ ถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมก็สามารถไปดูได้ใน top serv เลยนะครับ เพราะว่าคุณมิ้นเนี่ยเขาติดอันดับหนึ่งอยู่นั่นเองนะครับ เนี่ย skill ulti มันก็จะขว้างประมาณนี้นะครับ เหมือนดีแลกตอนกด ulti เลยเป๊ะๆเลยนะครับ เรื่อง rune ผมก็จะขึ้นไว้ให้หน้าคลิปนะครับผม แต่ก็ดีนะครับ เพราะว่าฮีโร่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ใช้มานาเนาะ มันใช้เป็น Energy นะครับ คล้ายๆตัวของแรดเลยนะ แล้วน่าจะบวกกันหรือเปล่าครับ หมึกกระโดดเข้าไปแล้ว จะสังเกตเมื่อกี้นะครับ เขาปา skill สองไปแปะตัวลาวิวนะครับ แล้วก็จะปา skill หนึ่งได้รัวๆเลยนะทุกคน หรือว่าจะเล่นหรือเปล่า ตอนนี้ โห โคตรขว้าง เรียบร้อยครับผม สิบตายแล้วนะ เนี่ยฮีโร่ต้นเกมก็แบบจะพลังอย่างนี้ครับ มันจะแบบเข้ามาเวทได้แบบชิวๆเลยนะ อยู่ที่ทีมด้วยนะครับ การที่จะเวท buff เนี่ย มันแบบต้องพึ่ง roam พึ่งป่านะ อันนี้แบบมาห้าคนเลยยังไงก็ได้ buff นะครับ ก็ที่หน้าจออย่างนี้คุณมิ้นเนี่ยเขาเล่นใน iPad นะครับ หน้าจอก็เลยกว้างหน่อยนะ ผมว่าดีนะ iPad เนี่ยมันเห็นกว้างมากเลยนะครับ แต่ผมไม่ถนัดนะ เพราะว่ามันหน้าจอใหญ่เกินเคยเล่นแล้ว อันนี้ก็น่าจะรีนะครับ จะสังเกตว่าคุณมิ้นเนี่ยเขาจะอัพ skill หนึ่งนำนะครับ skill ปาบอลนะ แล้วผมบอกไปยังว่า skill ulti เนี่ยมันเก็บได้มากสุดสองลูกนะครับ ก็คือสามารถใช้ได้ในยามฉุกเฉินได้เลยนะครับ skill นี้ last shot ก็ดีนะ skill นี้ผมก็แบบเก็บไว้ last shot เพื่อนบ่อยอยู่นะครับ ตอนเล่นอิกกี้ ผมว่าตัวมันเล่นง่ายนะ แถมแรงด้วยนะครับ โอ้โห อยู่กันเต็มเลย แอลซ้าย ตุ่ม ต้นเกมยังแบบไม่เท่าไหร่นะครับ late game ก็แรงนะ ฮีโร่ตัวนี้เนี่ย ถึงจะเป็นฮีโร่ตัวต้นเกมนะครับ แต่ว่าถ้าของเต็มฟูๆเลยเนี่ย บอลกิงกิลงทีเดียวก็แบบครึ่งหลอดได้เลยนะทุกคน โป๊ะหืม ตูเลน เกือบแตกนะครับเมื่อกี้ ก็ต้นเกมก็ เน้นไปเติมเพื่อนก่อนนะ เพราะว่าเมจเขาเนี่ย จะแบบ ทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับ ตายไหมเรียบร้อยครับผมขาป้อมเลย ยังไงครับโอเมน ผมว่าไม่รอดนะ อืมฟิกหนีทันนะ เออแล้วก็ skill สองเนี่ย มันสามารถเห็นตัวที่เป็นฮีโร่หายตัวได้นะครับ ถ้าเราปาสัญลักษณ์ไปโดนนะ อย่างเช่นวูคองอย่างเงี้ยเออลิง ถ้าแบบปาสัญลักษณ์ไปโดนนะครับ มันจะเห็นตัวได้เลยนะทุกคน ถือว่าดีอยู่นะครับ skill สองเนี่ย วิ่งเร็วอีกด้วยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ตายไหมเรียบร้อยครับผม ตูเลนก็หนีไม่ได้นะ <laughs> แล้วซิลยังไงครับ เรียบร้อยครับผม ได้ล่างด้วยนะ นี่ครับเขาก็เดินกับโลมนะทุกคน เมจต้องคู่กับโลมนะครับ ถึงแบบจะเป็นคู่กลางที่แบบแข็งแกร่งนะ หมึกเปิดอันติเข้าป้อมไปเลย ตีป้อมสดด้วยนะครับ ยังไงซิป เรียบร้อยครับผม <laughs> กิ้งหนีก็ไม่รอดนะเนี่ย skill เนี่ยมันสามารถปิดสกอร์ได้นะครับ แบบอีกฝั่งเขาจะหนีเนี่ย เราวิ่งไปไม่ถึงเราก็ ulti ยัดไปเลยนะครับ แต่ก็ต้องแบบกะให้ดีด้วยนะ ตอนนี้ค่อนข้างที่จะ ได้เปรียบเลยนะครับ เข้าป่าเขาบ่อยมาก นี่ครับ เขาก็เคลียร์กลางก็ไปช่วยหมึกนะ ทูเลน patch นี้ผมก็เจอบ่อยนะครับ มันเป็นฮีโร่ที่แบบ ยังไงอะถ้าเอามาป่านี่แบบคือโคตรแรงเลยนะทุกคน carry ป่านี่แบบโดนชุดเดียวก็ตายได้เลยนะครับ ตัวของตูเลนนะ เขาฮิตกันนะครับช่วงนี้ เหมือนว่าเพื่อนจะบวกกันแล้วนะ โห โคตรแรง มีอีกทีไหม อุ้ย โอ้โห เกือบตายแล้วนะตูเลน skill ulti เนี่ยคือมันโซนไฟได้ด้วยนะครับ โคตรดีเลย นี่ครับผม เก้านาที โอ้ บาแลกนิดเดียวเองอะ บาแลกไม่แตกนะครับ นานๆทีเราจะได้เห็นแบบ top เซิร์ฟเป็นผู้หญิงนะครับ ส่วนมากจะเห็น top เซิร์ฟผู้ชายนะ คลิปนี้ก็เป็น top เซิร์ฟผู้หญิงคลิปแรกเลยมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ
Just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm
ก็ไปตี dark แล้วนะครับผม ผมว่าเล่นมันนะอิกกี้เนี่ยปาบอลรัวๆแล้วแบบยิ่งเกม snowball เนี่ยบอลก็จะแรงไปด้วยนะครับ เพราะว่ามีของอะเนาะ อุ้ย โอ้โห โคตรแรงโดนบอลไปทีนึงซิล ยังไม่ทันกด ulti นะตายซะแล้ว ยังไงครับผมจะขึ้นบาแลกหรือเปล่า เอาละครับหมึกเปิด ulti เข้าไปแล้วจังหวะนี้ โยนบอลใส่ตึบ ไม่โดน โหแต่ทีมเขาเจ็บมากเลยนะ อ่าซิปฟิกกิ้งมาอย่างนี้ยังไงครับผม เรียบร้อยครับผมซิปไปเลยตัวแรก โหรอดปะเนี่ย ยังรอดอยู่นะครับ คือแบบยืนดีมากเลยนะ อีกฝั่งล้วงไม่ได้นะครับ ตัวของอิกกี้ ต่อไปก็น่าจะขึ้นเป็นมงกุฎเวทนะครับ ถ้าใครอยากใช้ไอเทมก็สามารถกดหยุดคลิปแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับผม หรือว่าจะไปดูได้ใน Top Serve นะครับ เพราะว่าคุณมิ้นเนี่ยเขาติดอันดับหนึ่งอยู่นั่นเองนะครับ ตรงกลางเล่นกันอีกแล้วนะ เรียบร้อยครับซิล แล้วยังไงครับ ไหลไปเรื่อยๆเลยนะตอนนี้ คิวเลนมาแล้ว เรียบร้อยครับผม ตายไหม ตูเลนตาย ตายไปสี่ตัวนะครับ คีปเข้าด้วยนะ น่าจะจบนะครับเกมนี้ แครี่ตัวเดียวยังไงก็กันไม่ได้อยู่แล้วนะ ลาวิล โอ้โห หายอย่างไวเลยนะทุกคน ก็น่าจะจบนะครับ ก็จบลงกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการเดินเกมของอิกกี้อันดับหนึ่งนะครับ นี่ หนึ่งร้อยเก้าดาวนะครับ คะแนนอันดับหนึ่งด้วยนะ เอ็ม วี พี ยืนดีมากๆเลยนะครับ อีกฝั่งเนี่ยล้วงไม่ถึงเลยนะ damage สามสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โคตรเยอะเลย ก็ถ้าใครอยากติดตามคุณมิ้นนะครับ มีช่องทาง TikTok นะครับ สามารถเข้าไปกดติดตามได้เลยนะครับ ช่องนี้นะ มีไฮไลท์ตัวของอิกกี้ด้วยนะครับผม สามารถเข้าไปกดติดตามกันได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ส่วนใครอยากเห็นฮีโร่ตัวอื่นก็สามารถเม้นต์กันมาได้นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ